ตอนนี้หนูชื่ออินโดมินัสเล็กหนูเพิ่งเกิด ค่ะ โอ๊ยทำไมมาผม โอ้น้องก็เพิ่มเสียงเลย ไม่ต้องพากแล้วโอเค เราค่อยไปลุยแพ็คดีกว่า เจอกันคลิปเต็มนะครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ใน Jurassic World the game ถึงว่าน้องอินโดของผมจะเป็นตัวโปรดผมในเร็วๆนี้นะครับ โอ้อินโดมินัสเร็กซ์ ไป ตีแพ็คกวาง ปลดล็อกเจ้ากวาง 100% ไป ตัวเบาๆทั้งนั้น ชาร์จก่อนอย่างแรก ชาร์จก่อนอย่างแรกห้ามก็ต้องคิดคำนวณ ต้องคิดคำนวณไว้ นี่ถ้าใครเลือกไม่เป็นก็ใช้ดูนะ ก็เราไม่กดให้ดูนะก็ เราก็ต้อง ไม่ต้องดูเลือดนะตรงนี้ ของพวกเราไง ถ้าเลือดมันเท่าไหร่ก็ตีไปประมาณเท่าไหร่ เช่น ก็ใช้ได้ อย่างนี้ก็ได้ละ แตกเลยโอเค ตัว โอเค แรงอยู่ เอาหมาบ้าเอ้ยไม่ใช่ดิหมาลาย โอเค ตัด แตก ไปตัว อันนี้อาจจะไม่ใช่เสือเขี้ยวดาบ ก็ไม่ใช่แหละ แต่รู้สึกว่าอะไรไลออน หมาบ้าเอ้ยไม่ใช่หมาบ้าหมาลายไฟ ญาติพาลินโด ไอ้น้อง นี่แน่เตะ เรียบร้อย งา คน เสียงคำรามอย่างไอ้นี้เลย มา2 3 2 1ได้มาแล้วเจ้ากวาง นิวอัลล็อกว้าว แพ็คผมถนัดแพ็คสัตว์โลกล้านปีนะช่วงเนี้ย ได้มาแล้วกวางตัว วันนี้ก็มีแพ็ค บอสเมกาโลดอนเนาะ ได้เลเวล3นะครับ สำหรับเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับน้องอินโดนะคะ ไปละ